คุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับพิงเหรอคะ
พล พิงกำลังไลฟ์สด นี่ใช่ไหม ที่พิงหมายถึงอะ ถึงเราไม่ได้อยู่ในห้องแต่เราก็จะรู้เรื่องทุกอย่าง
ทำไมไม่มีภาพวะ
ไลฟ์สดมันคืออะไร
คุณพิงกำลังถ่ายเหตุการณ์สดๆให้คนโซเชียลดูอะแม่
ทำไมคุณโกหกเรื่องท้องด้วย
คุณรู้สึกยังไงคะ ที่รู้ว่าพิงโกหก
พิงยังต้องถามอีกเหรอว่าผมรู้สึกยังไง พิงก็รู้ว่าผมอยากมีลูกแค่ไหน ผมก็บอกพิงมาตลอดว่าพ่อแม่ผมเสีย ผมโตมาคนเดียว ผมอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ทำไมพิงต้องโกหกเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าคุณโกหกพิงก่อน พิงก็เลยโกหกคุณบ้าง
ผมโกหกเรื่องอะไร
นอนกับเด็กในบ้าน บนเตียงของพิงอะ คุณมีความสุขมากใช่ไหม
คุณพูดอะไรของคุณน่ะ
คุณเลิกทำหน้าซื่อทำตัวเป็นผัวที่ซื่อสัตย์แต่ลับหลังฉันเนี่ยคุณก็ทำตัวไม่ต่างจากสัตว์อะ
พิง
คุณรู้ไหม ว่ามนุษย์มันต่างกับสัตว์ตรงไหน มันต่างกันตรงที่มนุษย์เนี่ยมันรู้จักยับยั้งชั่งใจ มันรู้จักอะไรถูกอะไรผิดแต่สัตว์เนี่ยมันไม่คิดไงมันอยากทำอะไรมันก็ทำ มันอยากจะนอนกับเด็กในบ้านที่มันเลี้ยงส่งเสียมามันก็ทำ
นี่ใครไปบอกอะไรคุณไอ้อำพลใช่ไหม มันโกหกคุณ มันใส่ร้ายผมเพราะมันแอบชอบคุณ
พล ใจเย็น เดี๋ยวแผนของพิงเสียหมด
คุณ คุณนี่ไม่โคตรกระจอกเลยอะ กระจอกกว่าที่จะคิดไว้เยอะเลยนะ
อะไรอะพิง
ไม่มีใครบอกอะไรฉันทั้งนั้นแหละเพราะฉันไม่เคยเชื่อใครเลยไงแม้แต่แม่ของฉัน แม่ฉันบอกว่าฉันจะต้องเสียใจเพราะว่าคนอย่างคุณแต่ฉันก็ไม่เชื่อ ชีวิตฉันก็เลยต้องมาเจอเรื่องที่มันเลวระยำแบบนี้ไง
ไม่มีใครบอกคุณแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าผมมีอะไรกับลำนำอ่ะ
ฉันไม่ได้คิด ฉันเห็นความเลวของคุณด้วยตาฉันเองจากกล้องที่ฉันแอบไว้ในห้องนอนอ่ะ ไม่ใช่แค่ภาพนะ คู่นอนของคุณน่ะ มันมาบอกฉันว่าคุณนั่นแหละเป็นคนพามันไปห้องนอนเอง คุณไม่อยากรู้เหรอ ว่าทำไมฉันถึงตกบันได ไม่อยากรู้เลยเหรอ หรือว่าคุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้ว ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มีคนผลักฉัน
ลำเป็นคนผลักคุณเหรอ
ฉันคิดอยู่แล้วเชียวว่าอยู่ดีๆเพื่อนฉันจะตกบันไดลงมาได้ไง เพราะแกนี่เอง
พี่ปี ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นอย่างนี้ไง ไม่งั้นอีเนี่ยมันไม่ลอยหน้าลอยตาอยู่ได้อย่างนี้หรอก ไม่งั้นฉันจะฉีกหน้าด้านๆของแกให้แหกคามือฉันแล้ว
ช่วยไม่ได้อะ เพื่อนของคุณมันโง่เอง
ไอ้ นี่ ใจเย็นๆพี่บอกให้ผมใจเย็นไม่ใช่เหรอจะมาใจร้อนเองเนี่ยนะอยู่เฉยๆ ไม่ต้องห่วงหรอกใครทำอะไรไว้เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ ปล่อยให้กฎหมายจัดการ เรามีหลักฐานไม่ต้องห่วง
แกคิดว่าผลักเพื่อนฉันแล้ว ผู้ชายเขาจะเอาแกอย่างนั้นเหรอ ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบนั้นน่ะไม่มีวันเอาแกจริงๆหรอก แกรอดูสันดานผู้ชายมันได้เลยอีลำ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น